โอ้
เฮ้ยคุณพีทบ้านเล็กอยู่ไหนวะคุณพีทคุณพีทบ้านเล็กอยู่ไหนครับจะให้คุณ
โหระดับนี้ก็พีคเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าผมอยู่ละ
พีทยังไงไปเกิดกับใครอ่ะ
ห้องสมุดดิห้องสมุดห้องสมุดดิ
เฮ้ย นี่ใครคุณพีทปะเอาไปเอาไปเอาไป
หนูหนูอ้าว
โอ้แหลกมากมากมาก
เฮ้ยคุณพี่ขอ200
ไปละ
มากมากมาก
เนิร์ดหรือเปล่า
อย่างแหลก
ตาดำไม่ติดอ่ะ
พี่ปา
เฮ้ย
เลย
น้ำหรือเปล่าน้ำหรือเปล่า
ติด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  Nurse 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 จริง
เอาเอาเอา
Nurse จริง
น้ำหรือเปล่า
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
Nurse จริง
อ้าวแล้วกู เอาแล้ว
Nurse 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 Nurse
ไม่เชื่อ
ไปไม่เชื่อเหรอเอาผีมาฝากมาไม่เชื่อ
หนูเดิน
ไม่
หนูอยากเดินจุกเลยอ่ะโอ้โหปิงแบบ
หวัดดีเมคครับ
<laughs>
เมควิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้โหถ้าปิงหนูมันจะขนาดเดินแล้วลุกไม่ขึ้นนะเดี๋ยวนะ
ได้ยินเสียงหายใจของเขา
อุ้ยที่ฝั่งนี้ไม่บอกเลยตกใจด้วยที่ฝั่ง
อ้าว อ้าว ก็พูดอยู่แล้วตามเมกนะ อ้าวเมื่อกี้ผมไม่พูดเหรอ
ไม่ผมนั่งเล่นกับพี่ปายอยู่
ไม่ก็พูดอยู่จริงๆว่าเมก เอา ขอโทษแล้วกัน
พี่อ้ำทำไมหนูถึงพูดแล้วมันกลายเป็นเนิร์ดจริงๆอะ
ไม่รู้สิตอนแรก
หนูไม่รู้จริงๆว่ามันคือ The Nurse
พี่ก็ไม่รู้หรอก พี่หาผีเพื่อวิ่งไปกลาง map อะเจอเป็น Nurse อะเมื่อกี้
ไม่ก็
ก็ดีนะมีเสียงหัวใจ
อ๋อเนิร์ด
มีไฟฉายอยู่จุกเลยครับเต็มที่ครับ
ไปไหนก็ The Nurse ว่ะคุณพีท
สงสัยถ้าเกิดผมเอา perk recharge ของมาแล้วคุณพีชใช้ของหมดแล้วผมไปเก็บอะมันจะ recharge ไหม
โอ้มันเดินไวจังอ่ะ
เออสงสัยอย่างเงี้ย recharge ปะ ถ้างั้นทุกคนก็เอาของมาให้ผมอะผม recharge ของได้อะอะไรเงี้ย
อืม อะไรอ่ะ
เดินหาไปแล้วพี่ปายฝากประกันหน่อยฝากประกันหน่อยฝากประกันหน่อย
ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวมั้ง
หรอโอเค
มัน
แดงคือชาร์จอยู่
มันดักมันดักมันดัก
น่าจะเต็มนะถ้าเป็นน้ำเงินคิดว่า
ตาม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  ตามคุณพีทอะ
คุณพีท 50% แล้วคุณพีทสู้ๆ60แล้ว
มา
สวย
เออ
บิงแม่นไหมเขา
มันถือว่าแม่นอยู่แล้วแต่ว่ามันด่านเนี้ย ด่านนี้เนิร์ดมันเล่นยากอยู่แล้วอะ
เออคุณพีทหนึ่งเครื่องปั๊บ
เอาไปอีกสอง แป๊บนึงนะ เอาไปอีกเครื่อง
ไม่ตามผมแล้วนะ
ไปเถอะหรือเปล่า
บอกก่อนนะไม่ตามผมนะ ปั่นเครื่องเสร็จล่าสุดอยู่ไหน
ตรงกลางครับ
ไม่ตามใครเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเออมา
อยู่มาเชื่อมเครื่องมาเชื่อมเครื่อง คุณพีทจำเครื่องที่คุณพีทวิ่งผ่านได้ปะล่ะ
ผมจะไม่ได้เลยสักเครื่อง
เฮ้ยมานะ ไปก่อน เอาใครเอาใครเอาให้สุดคนนะเพื่อน เออต้องอย่างนี้ดิสวย เออแห่ เออ
ใครอยู่ไหนบ้างผมไม่รู้เรื่องเลย
แห่เรียบร้อย
อยู่ตรงแถวตรงกลางอ่ะคุณเดินมาตรงกลางไหมล่ะ
ผมเลยมาแล้วอ่ะผมกลับไป กลางนั่นน่ะอยู่ตรงกลาง
เออเดินตีกูแล้ว
มามามา
เอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม
ไปไปเราไปปั่นกันเราไปปั่น
คุณตามมาคุณตามมาคุณตามมา
เฮ้ยทำไมผมต้องโจ๊กอะไม่เอาไม่เอาเนิร์ด
ตกลงตามคนที่มาหรือตามคน
สู้ๆนะพี่อ้ำ
ตามอยู่ตามอยู่
ที่
เออเออ
ยัง หลุดเหรอ
ตามคนชื่อมาก็ได้นะ
ตาม จริงทำจริง ยังไม่หลุด หลุดเหรอวะ หลุดไหม หลุดไหมไม่รู้นะ
ไม่อยู่กับใครเลยนะไม่อยู่กับหนูก็ไม่อยู่กับ
เหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุด
คุณพีทเอาเปล่า
หลุดหลุดหลุดจริงหลุดจริงเอาว่ะหลุดว่ะแต่ไม่มีใครฮิวให้ว่ะหลุดว่ะ
หนูอยู่ตรงหน้าแถวหน้าประตู
เหรอเดี๋ยวผีมาฝาก
บีบีโดนบีบีโดนแล้วบีบีโดน
อ่า
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องงั้นพี่ปั่นไปพี่เห็นนะมีคนโดนเลย
เขาไม่เขาหลุดนะไม่เห็นหนูไม่เห็นหนูนะไม่เห็นหนูนะ เขาเจอมิก
อุ้ย
นี่ไง
ทำไมต้องกูวะทำไมต้องกู
<laughs> มิก
ทำไมต้องเป็นกู
ไม่เขาเจอถ้าเจอปัดเปียวพี่เขางงอ่ะกระโดดข้ามหน้าต่างแล้ววิ่งหายไปเลยอ่ะพี่แก
เขาแขวนใครยังอ่ะ
เอาว่ะเดินเดินละเดินละเดินละเดินเก็บชาร์จเดินเก็บชาร์จ
อยู่ไหนกันวะวิ่งหาคนไม่เจอเลยหาเครื่องก็ไม่เจอด้วย
เขาน่าจะเหนื่อยอยู่แหละ เนิร์ดอะ
ลมแรกลมแรกครับลมแรกเลยลมแรกเกิดขึ้น
เฮ้ยเครื่องติดเครื่องติดเครื่องติด
เฝ้าแน่เลยอะ
เครื่องติด
ไงว่าไงว่าไงว่าไง
เครื่องติดอยู่กี่คนอยู่กี่คนไปหาแล้วไปหาแล้ว
อยู่หนึ่งคน
คุณเจฟได้ยินเสียงคุณเจฟนั่นน่ะในกล่องนั้นมีกล่องพยาบาลอันหนึ่งพี่
หนูเห็นหนูเห็นหนูเห็น
เหรอเอา
เอาเปล่า เนี่ยอันเนี้ย
thank you thank you เดี๋ยวพี่ฉีกให้พี่ฉีกให้พี่ฉีกให้เดี๋ยวพี่รอให้ได้กล่องพยาบาลสบายใจแล้วอุ้ยห้องวี
มาหนูฮิวให้ก่อน พี่ปาอย่ามาพี่ปาออกไปเขารู้ว่าเครื่องนี้พวกเราปั่น
ลากให้อยู่ลากให้อยู่มาเปล่าวะแป๊บนึง
เขาน่าจะมาที่เครื่องนี้
เฮ้ยเขา ไม่เฝ้านะไม่เฝ้านะไม่เฝ้านะ ไม่เฝ้าไม่เฝ้าไม่
ไม่เฝ้า
อ๋อเครื่องมันอยู่ติดกันเครื่องอยู่ติดกันเครื่องอยู่ติดกันเลยสองเครื่อง
เฝ้าไม่เฝ้าจริงๆ ไม่เฝ้าจริงๆ อยู่กับพี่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 
หนูไปช่วยหนูมาช่วย
เดี๋ยวกลับเหรอกลับเหรอวะ
กลับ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 พี่กลับกลับกลับ
เหมือนกลับเลยอะ
มาเครื่องมาเครื่องมาเครื่อง
กลับ
กลับค่ะ
เฮ้ยพี่มีบอลโล่นะ
มันมีข้างหลัง
ไม่มีเหมือนกัน
เขามาหาเขาเหมือนเห็นหนูแต่เขาไม่รู้จะเอาหนูไหม
ช่วยเองก็ได้
เขาเห็นหนู
ช่วยเองช่วยเอง
ครับเอาเลย
แต่เขาไม่รู้ ไม่เอาหนู
บอลรถทำบอลรถทำบอลรถทำทำงาน
เฮ้ยมาแล้วเหรอแล้วไปแล้ว
ผมบอกโล่ทำ
น่าจะทำงานแหละ
อุ้ยเลย
อ้าว
เลยมีคนเลย
เขาบิงเลยเขาบิงเลยลงไปใต้ดิน
ไม่ได้ใช้ไฟฉายนะเจเน็ต
สั่งใครวะ
เฮ้ยตามสักคนหนึ่งตามไปแล้วตามไปแล้ว
จำทำไม่ ตามเน็ตตามผิดคน
มันจะเอาคุณเมก มันวีวีซ่อมเครื่องตรงไหนอยู่อะ
ผมไปแล้วผมไปแล้ว
ซ่อมได้สองคนซ่อมอยู่
โอเคโอเคโอเค
เครื่องอีกเครื่องหนึ่งมันติดกันเลยพี่
ดูหา เดินหาโทเทมแล้วกัน
ใช่พี่เดินหาโทเทมดีกว่า
โทเทมหน้าประตูมี
มาไหมจ๊ะ
ไม่
ไหมนะ
แต่ตอนเนี้ย
ไม่มีเฮ้ย
จะมาเอ้ยไม่มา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 
เฮ้ยเดี๋ยวโท เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ไม่มาไม่มาไม่มาแน่นอนเจอคน
คุณโนวันไหมอ่ะ
เจอโทเทมไฟหน้าประตูคืออะไรอ่ะ
what
พี่แกะเลยแกะเลยแกะเลยอาจจะกลืนกิน
what อะไรไม่รู้อะแต่
จริงๆเหรอ
อาจจะกลืนกิน
ติดแล้วนะ
โอ้โห
โอ้
จริง
<laughs> เอาอ่ะอย่างอ่ะ
เอาว่าพลิกเกมมาเปิงพลิกเกมว่ะ
ว้าย
เออใจเย็นพ่อหนุ่มลากให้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 
อุ้ย เอาอ่ะ
ลากให้ ลากให้
พ่ออยู่ตรงนี้เลย
จุกแจไม่ได้เอามาประเด็นอะ เฮ้ยไม่อยู่กับพี่นะไม่อยู่กับพี่นะ
ประตูนี้99แล้ว
ไม่อยู่กับพี่นะมันน่าจะไปประตูหรือเปล่า
พอบอกไม่อยู่ ไม่อยู่แล้วหนูหยุดวิ่งเลย
ถ้าออกได้ออกออกได้ออก พี่ต้องรอโนวันหมดก่อนนะพี่ไม่ชัวร์
ใช่ใช่หนูรอเหมือนกันหนูรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่กับเม็ก คุณพิษ
เม้งไหนอีก
เห็นใช่ไหมว่าตัวอะไรเม็กนั่นแหละคุณ
เม้งคนไหนอีกอะ
ก็เมกไม่อยู่เมกไม่อยู่เอ้ยไม่ใช่อยู่กับหนูกูแตก
นั่นแหละ อ้าวหนูเฉยเลย
ใกล้หมดแล้วพี่ปาอดทนไว้พี่ปาจูพี่ปาจูพี่ปาหามุมจุก
นี่หามุมจุกเหรอ
ไม่เมื่อกี้พี่วิ่งผ่านคนเจ็บอะแล้วผีอยู่กับพี่อะ
มันจะหมดแล้ว
เลยถามว่าอยู่กับเม็กหรือเปล่า
หนูบังให้
ไม่อยู่ผมอยู่ข้างบน
ช่วยด้วย
หมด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 
ตั้ง 2ประตู99 2ประตู99 2ประตู 99
มา
ไม่99ไม่99แต่เสร็จละเปิดเลยแล้วกัน
99 99
มาแล้วว่ะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
คุณเม็กผมออกได้ไหม
เฮ้ยอะไรวะน้า
โอ้ยอุ้ย
อะไรวะน้า
เขาวิ่งเลยเข้าไปพี่อ้ำอย่าไอ้นี่หนูพี่อ้ำอย่า
อะไรวะน้าไม่กล้าออกเลยทีเนี้ย เฮ้ยไปเฮ้ยบังบังบัง
เอาว่ะเอาว่ะมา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 เอาว่ะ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 เออเฮ้
เฮ้ยอะไร what no
ย
อุ้ย
one what ลาก่อน
วิวี
อะไรวะหนู
<laughs> what <laughs> what โอ้ย
เอาว่ะ
ไม่
ไม่มีคนตาย
ไม่นะ
มีคนตายไม่
โอ้โห แล้วคน
โอ้ no
อย่างอ่ะ
โอ้
อย่างอ่ะ
โหแล้วคน
ใจเหรอ
เราต้องมา ออกหวยออกที่วีวีเฉยเลย
<laughs> what <laughs> เรียบร้อยแตก
ไม่
แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้หนูไม่บังอะน่าจะโดน
ตาแต่พี่เห็นมีคนกดตายยากไปเมื่อกี้ <laughs> เห็นกับตากด
ใช่
ใช่
จริงๆ
ใช่
คุณคิดเกิดใจอะ
what
ไม่นะวีว
อย่างอ่ะ
ี
โอ้ยชาโดบอลก็มาว่ะเมื่อกี้คุณพิษส่องติดบ้างไหมมีชาโดบอลด้วยว่ะ
ตายเถอะ
ไม่ได้ต่อเลยอะไม่ได้ต่อเลย
เฮ้ยชาโดบอลก็เฮี้ยนะไลท์บอลไลท์บอล
ดูแต้มหนู
<laughs>
ไม่นะ
แต้มหนู
วีว
ไม่บีวีไม่ได้จุกเลยแน่เลยพี่จุกเท่าไหร่วะ
ี
ใช่
ดูก่อน
หนูไม่ได้ดูเลย
คุณพี่จุกเยอะอยู่นะผมจำได้พี่จุกไป3,700ก็ไม่ถึง 4,000ก็ถือว่าน้อยอยู่นะน้อยน้อยน้อย
ผม 6,000 1,200 1,200
3,700เองอะ
ไอ้คะแนนตอนสุดท้ายละ
เหตุการณ์นี้เหมือนที่โปเต้เล่นตันตู้เนิร์ดกับอาลีปีนกับก้าเลยอะแล้วคุณแล้ว